ในขณะที่รับฟังคำแนะนำ ขอท่านทั้งหลายกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก และก็พร้อมกันนั้นก็ตั้งใจสดับเสียงแห่งการแนะนำ เมื่อฟังแล้วคิดตามไปด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะได้มีผลในทางปฏิบัติ เนื่องโดยในสมัยที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค สัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในเวลานั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูทรงแสดงพระธรรมเทศนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายขณะฟังท่านคิดตามไปด้วย ช่วยให้เกิดปัญญามีความเข้าใจในที่สุดเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเทศจบเขาก็บรรลุมรรคผลกัน มีการฟังแบบนั้นท่านฟังด้วยแล้วก็คิดด้วย เป็นการช่วยให้เกิดปัญญาจิตมีอำนาจตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร จึงได้มีโอกาสได้บรรลุมรรคผลไปตามๆกัน สำหรับการที่จะแนะนำในวันนี้ก็จะขอนำเอาจริตหกประการ มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทตามสายแห่งการเจริญพระกรรมฐาน โดยการที่จะเจริญพระกรรมฐานให้มีผล จนจนจนกระทั่งเข้าถึงฌานสมาบัติและตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาทรงจัดกรรมฐานไว้ถึงสี่สิบอย่างด้วยกัน แต่ถ้าว่ากรรมฐานสี่สิบอย่างนี้จะถือว่ามีความจำเป็นต้องปฏิบัติทั้งหมดหรือไม่ ทั้งนี้ก็เป็นให้เป็นไปตามอัธยาศัยของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถือตามความจำเป็นเป็นสำคัญและกรรมฐานกองไหนจำเป็นสำหรับอารมณ์ของเราเราก็ปฏิบัติในกองนั้น ในการปฏิบัติพระกรรมฐานในด้านสมถภาวนาก็มีความต้องการอย่างเดียวคือจิตสงบ เมื่อจิตสงบดีแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารต่อไป สำหรับจริตหกมีองค์สมเด็จพระจอมไตร ตัดไว้เพื่อเป็นการกำหนดหมายรู้อารมณ์จิตของเราเอง คำว่าจริตแปลว่าจิตเป็นที่เที่ยวไปด้วยการเที่ยวที่เที่ยวไปของจิต หมายความว่าอารมณ์ของจิตมันเกิดความพอใจขึ้นในอารมณ์นั้นๆตอนนี้องค์สมเด็จพระทรงทันแบ่งไว้โดยย่อหกอย่าง นี่เป็นการสรุปอารมณ์ของจิตที่มีความต้องการ จริตหกนั้นจริตที่หนึ่งคือราคะจริต อาการของราคะจริตมีความรักสวยรักงามรักความเรียบร้อยรักความสะอาด จะแต่งเนื้อแต่งตัวก็ตามจะทำอะไรก็ตามต้องสะอาดอยู่เสมอ ปรารภความสวยสดงดงามเป็นสำคัญอย่างนี้ท่านเรียกว่าราคะจริต จริตที่สองท่านเรียกว่าโทสะจริตคนมักโกรธ อาการของคนมักโกรธในที่นี้เวลาก็จะมีอาการแสดงมีความมีความรวดเร็วของจิตจะทำอะไรทุกอย่างต้องเร็ว ทำเร็วแต่หยาบเดินดัง คนมักโกรธท่านบอกว่าเดินดัง เป็นโทสะจริต โกรธง่าย โมหะจริตมีความหลงอยู่เสมอก็มีตกจริตตัดสินใจไม่ตกลง ศรัทธาจริตมีอารมณ์เชื่อง่ายเกิดความเลื่อมใสโดยเฉพาะ ใครจะพูดอะไรก็เชื่อง่ายๆปราศจากเหตุผล พุทธจริตองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเป็นอารมณ์ของคนรู้มีความฉลาด จะแนะนำอะไรก็ตามเข้าใจง่ายเพียงข้อย่อๆก็เข้าใจ มีเพียงเป็นอันว่าอารมณ์จิตของคนเรามีอารมณ์ต้องการใหญ่ๆหกอย่างด้วยกัน ความจริงจริตหกอย่างนี้มันมีกับคนทุกคนแต่ว่าขณะไหนไม่ได้เกิดอารมณ์อย่างใดขึ้นเท่านั้น ทุกคนมีความรักสวยรักงามไม่มากก็น้อย ทุกคนก็ต้องมีความโกรธเพราะเรายังมีกิเลส ทุกคนก็มีบางครั้งสมองมันก็มึนตึงลงไปตัดสินใจไม่สะดวก ตัดสินใจไม่ได้เรียกว่าความโง่มันเกิด ทุกคนก็มีโมหะจริตมีความหลงเข้าใจผิดหลงผิดตัดสินใจผิดเป็นเรื่องธรรมดา และทุกคนในบางโอกาสฟังฟังใครก็พูดก็มาก็เกิดความเชื่อง่ายๆอย่างนี้ก็มี ในบางเวลาอารมณ์เราปลอดโปร่งมีความเข้าใจง่ายทุกอย่างอย่างนี้ก็มีจัดว่าเป็นพุทธจริต เป็นอันว่าจริตทั้งหกอย่างอาการทั้งหกอย่างนี้มันมีกับคนทุกคน แต่ถ้าว่าที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงจัด เวลาที่เราจะเจริญพระกรรมฐาน ว่าดูอาการจิตของเราว่าเรามีความต้องการอะไรมาก ในหกอย่างในอย่างไหนมันหนักที่สุดถ้าอย่างนั้นอย่างไหนหนักที่สุดตัดอย่างนั้นก่อน ทำลายอารมณ์อย่างนั้นให้สลายตัวไปหรือให้ระงับสงบระงับไป ถ้าอารมณ์อย่างอื่นไม่เกิดขึ้นซึ่งมีกำลังอ่อนกว่าเราก็ใช้กรรมฐานที่เหมาะสมขั้นทำลายตามระยะเวลาที่มันเกิด หรือว่าเรามัดระวังไว้ก่อนมันเกิด ถ้าเป็นการระมัดระวังไว้ก่อนเกิดได้ก็จะเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง นี่สำหรับจริตหกนี้องค์สมเด็จพระจินสีมีกรรมฐานเฉพาะไว้ อย่างราคะจริตมีความรักสวยรักงามให้สังเกตตัวดู ว่าเราหนักไปในทางนี้ไหมถ้าหนักไปในทางรักสวยรักงามมีอะไรก็จัดมีอะไรก็ต้องการจัดให้เป็นระเบียบ แม้จะทำงานทำการทุกอย่างก็ต้องมีระเบียบเรียบร้อยการจะแต่งตัวไปเพื่อทำงานไม่จะเป็นงานหนัก ก็แต่งตัวให้มีระเบียบเลี้ยงหวีผมให้เรียบร้อยจัดผ้าให้เรียบร้อยอย่างนี้เป็นต้น อารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าจราคะจริต สำหรับราคะจริตนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ให้ใช้กรรมฐานสิบเอ็ดอย่าง เป็นเครื่องปราบ เพื่อปราบอารมณ์แห่งความการรักสวยรักงาม กรรมฐานสิบเอ็ดอย่างนั้นก็ได้หนึ่ง กายคตานุสติ การพิจารณาร่างกายให้มีอาการสามสิบสอง ร่างกายเรานี่เป็นแท่งคือเป็นกายกายเดียว แต่แบ่งอวัยวะจัดเป็นส่วนได้สามสิบสองส่วนคือมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดอาหารเก่าอาหารใหม่ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสลดน้ำลายไขมันไขข้น อย่างนี้เป็นต้น แบ่งออกไปเป็นสามสิบสองประการ ท่านในอาการสามสิบสองนั่นเององค์สมเด็จพระวิชิตมารให้ใช้อสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานในความจริงมีสิบอย่าง ท่านจะดูให้ชัดก็ไปดูในคู่มือปฏิบัติ เห็นว่ากรรมฐานในอสุภกรรมฐานสิบอย่างในอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นที่ถูกใจเราเราปฏิบัติตามนั้น แต่ว่าวิธีที่เขาปฏิบัติกันจริงๆก็ไม่ได้ถือตามแบบจนเกินไป เขาใช้วิธีควบมันง่ายดี เราใช้พิจารณาร่างกายของเรานี้ว่ามันเป็นอาการสามสิบสอง ก็ดูที่ว่าผม ขนเล็บฟันหนังเนื้อไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตไส้ปอดม้ามหัวใจใหญ่หัวใจ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเสลดน้ำลายเป็นต้น ถ้ารู้ว่ามันเป็นมันเป็นส่วนเป็นสัตว์อย่างนี้ก็พิจารณาดูว่าของทุกอย่างมันสะอาดหรือมันสกปรก เมื่อพิจารณาในร่างกายของเราเป็นสำคัญ สำหรับโทสะจริตนั้นองค์สมเด็จพระพักวัน ให้ใช้กรรมฐานแปดอย่าง คือว่าพรหมวิหารสี่ได้กับความรักคือเมตตา กรุณาได้กับความสงสาร มุทิตาจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครไม่เห็นว่าคนอื่นได้ดีก็พลอยยินดีด้วย อุเบกขาแต่สิ่งใดเป็นเขตกฎของกรรมธรรมดาที่มันเกิดขึ้นเราไม่สามารถจะต้านทานได้ก็ทำใจวางเฉย ไม่หวาดหวั่นไม่สะดุ้งสะเทือนไม่ตกใจเพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่สี่อย่าง อีกสี่อย่างก็ได้แก่กสิณสี่ กสิณในความจริงมีสิบ แต่ใช้สำหรับโทสะจริตมีสี่ ท่านเรียกว่าวันณะกสิณวันณะนี่แปลว่าสี ได้แก่กสิณสีแดงเรียกว่าโลหิตกสิณ กสิณสีเหลืองเรียกว่าปีตกกสิณ กสิณสีเขียวเรียกว่านีลกสิณ กสิณสีขาวเรียกโอทาตกสิณ ในกสิณสี่อย่างนี้เราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกพรหมวิหารสี่ก็ได้เป็นเครื่องปราบใจที่ประกอบด้วยความโกรธความพยาบาท เพราะอารมณ์จิตที่มีความโกรธความพยาบาทเป็นอารมณ์จิตที่มีความโหดร้าย มุ่งทำลายบุคคลอื่นให้พินาศไป แต่พรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์แห่งความเยือกเย็น เหมือนกับเรามีไฟแต่เอาน้ำเข้ามาราดไฟเข้า ไฟจะค่อยๆลดตัวไปทีละน้อยละน้อยความร้อนค่อยลดไป ในที่สุดความไฟมันไฟดับไปเราก็มีแต่ความเยือกเย็น นั่นโทสะที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าโทสัคคิไฟคือโทสะ สำหรับความรักคือความรักสวยและงามที่เรียกเรียกว่าราคะคิไฟคือราคะ ตอนนี้มาด้าน วิตกจริตกับโมหจริตทั้งสองอย่าง วิตกจริตมีอารมณ์คิด มันคิดไม่ตกลง คิดอะไรก็ตามนึกไม่ออกอาจิตก็ฟุ้งซ่าน โมหจริตมีอารมณ์หลงคือเข้าใจผิดอยู่เสมอ เมื่อเข้าใจไม่ลงตัวอารมณ์มันก็ไม่ลงอารมณ์ก็หาจุดไม่แน่นอนไม่ได้ ทั้งสองอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรรวมเข้าเป็นอันเดียวกันคือวิตกจริตและโมหจริต เป็นอารมณ์คิดที่มีจิตฟุ้งซ่านอยู่เป็นปกติ อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียว อานาปานุสติกรรมฐานก็ได้แก่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ และไม่ต้องภาวนาว่ายังไงทั้งหมดเพราะจิตมันซ่านอยู่แล้ว ถ้าอารมณ์จิตถ้ามันซ่านอยู่แล้วถ้าไปภาวนาเข้าพิจารณาเข้ามันจะเดือดพล่านซ่านมากขึ้น อันนี้เป็นวิธีอันหนึ่ง และจริตต่อไปที่เรียกกันว่าศรัทธาจริตมีความเชื่อ เชื่อง่ายตัดสินใจเร็วใครเขาแนะนำก็เชื่อ แต่การอารมณ์เชื่อในที่นี้มันก็เชื่อได้ทั้งสองอย่าง ใครเขาแนะนำไปในทางที่เลวแล้วก็เชื่อเลว ใครเขาแนะนำไปในทางที่ดีเราก็เชื่อดี พระองค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ตัดสินใจให้เชื่อในทางที่ถูกเป็นแดนแห่งความสุข คือเชื่อว่าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์คุณศีล คุณทานและความดีของเทวดาเป็นของดี ให้ยึดถืออารมณ์ทั้งสามทั้งหกประการนี้ไว้เป็นกำลังใจปกติ เพื่อให้เจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน ศีลานุสติกรรมฐานจาคานุสติกรรมฐาน แล้วก็เทวตานุสติกรรมฐาน เป็นอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามที่ตนชอบ นี่ในเมื่ออารมณ์เราเชื่ออยู่แล้วก็เลยเชื่อว่าคุณงามความดีของทั้งหกประการนี้เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขของจิต ถ้าเราคิดในอารมณ์หกประการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหกอย่างก็ได้ใจจะมีความสุข นี่อารมณ์นี้แทนที่เป็นการแก้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กรรมฐานเป็นที่สนับสนุน นี่สำหรับพุทธจริตอารมณ์สุดท้ายเป็นอารมณ์ของบุคคลที่มีความฉลาด มีความเปรื่องปราดในจิตมีการตัดสินใจได้ว่องไวและถูกต้อง มีความเข้าใจง่าย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแนะนำให้ใช้กรรมฐานสิบอย่าง เอ้ขอโทษสี่อย่าง คือหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สองอาหาเรปริโกรสัญญา นึกถึงว่าพิจารณาอาหารที่เราบริโภคเข้าไปว่ามันมีสภาพสกปรก สี่ จตุธาตุฐานคือธาตุสี่ได้กดินน้ำลมไฟที่เข้ามาประกอบเป็นกาย ห้าอุปสมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ รวมกรรมฐานที่ใช้กับจริตจริงๆมีสามสิบอย่างด้วยกัน มีกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาทรงตรัสไว้สี่สิบ ส่วนอีกสิบอย่างนั้นที่เหลือนั้นเป็นกรรมฐานกลาง คนที่มีจริตประเภทใดก็ปฏิบัติได้ไม่ขัดข้อง และก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเว้นไว้แต่จะใช้ปัญญาพิจารณาในด้านของวิปัสสนาญาณควบ กรรมฐานสิบอย่างนั้นก็คือกสิณหก ได้กับปฐวีกสิณเพ่งดิน อาโปกสิณเพ่งน้ำเตโชกสิณเพ่งไฟวายโยกสิณเพ่งลม อากาศกสิณเพ่งอากาศโออาโลกสิณเพ่งแสงสว่าง สำหรับกสิณหกอย่างนี้ใช้ได้ในตอนต้น เริ่มต้น แล้วก็อีกสี่อย่างได้แก่รูปสี่ คืออากาสานัญจายตนะเพ่งพิจารณาอากาศเพ่งอากาศ วิญญาณัญจายตนะเพ่งวิญญาณ อากินจัญญายตนะเพ่งให้รู้มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไร เนวสัญญานาสัญญายตนะพิจารณาเข้าใจให้เข้าใจว่า เรามีสัญญาทำเหมือนไหมว่าคนไม่มีสัญญา สำหรับรายละเอียดก็จะขอบอกในวันหน้า ในวันนี้ก็ขอบรรดาจะแนะนำบรรดาท่านหลายให้มีความเข้าใจ ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ว่าเวลาที่เราจะใช้กรรมฐานให้มีผลตามที่เราต้องการ ก็ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาอารมณ์เรา เราเองมีความต้องการส่วนไหนมาก อารมณ์จิตของเรามันมีความต้องการอะไรในยามปกติแล้วทั่วๆไปโดยส่วนหนัก เราเป็นคนรักสวยรักงามเป็นคนละเอียดเรียบร้อย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเป็นตัวนำหน้า ส่วนอารมณ์แห่งความโกรธมันจะเกิดขึ้นมามันก็ต้องมี อารมณ์แห่งความโง่ได้กับโมหะกับวิตกมันก็มี อารมณ์เชื่อได้กับศรัทธาจริตมันก็มี บางวันปลอดโปร่งมันก็มี นี่แล้วก็ดูกรรมฐานตัวต้นก่อน ไม่ว่าจริตต้นก่อนอะไรมันนำถ้าอะไรมันนำใช้กรรมฐานคู่ปรับเข้าจัดการเป็นพื้นฐานเป็นปกติ เช่นอสุภะเช่นมีความรักสวยและงามแล้วก็ใช้กายคตานุสติ กับอสุภกรรมฐานนำตลอดเวลา ตัดตัวนี้ให้ลดลง ถ้าเราเป็นคนมักโกรธชอบโกรธง่ายแล้วก็ใช้พรหมวิหารสี่ หรือว่ากสิณสี่เป็นพื้นฐาน ถ้าเรามีจิตฟุ้งซ่านไม่ตกลงตัดสินใจไม่ค่อยจะถูก หาเหตุหาผลได้ยากอันนี้เราก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์เป็นพื้นฐาน สำหรับความเชื่อมีความเลื่อมใสในศาสนาและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร อันนี้เราก็ใช้อนุสติหก เช่นพุทธานุสติภาวนาว่าพุทโธและนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า ธรรมานุสตินึกถึงความดีของพระธรรมสังฆานุสตินึกถึงความดีของพระสงฆ์และหวังจะปฏิบัติตามท่าน ศีลานุสติพิจารณาศีล จาคานุสติพิจารณาในการให้สนใจในการให้ เทวตานุสติพอใจในคุณธรรมของเทวดามีหิริและโอตตัปปะ ถ้าขณะใดมีลมใจปลอดโปร่งเห็นว่าโลกเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้ ก็ใช้กรรมฐานสี่อย่างคือมรณานุสติ อุปสมานุสติอาหารีปฏิกูลสัญญาจตุธาตุสถานสี่ ถ้าอารมณ์อย่างไหนนำใช้อย่างนั้นแต่อย่างอื่นก็ใช้ควบคู่ไปด้วยเพื่อเป็นการป้องกันอารมณ์อีกห้าอย่างที่จะเข้าเข้ามาทำลายสมาธิ มีการเจริญพระกรรมฐานถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มีพื้นฐานอารมณ์จิตดีศึกษาให้คล่องตัวทุกอย่าง เหมือนกับทหารที่เข้าสู่สงครามมีอาวุธครบถ้วน ข้าศึกมีอาวุธหนักมาแล้วก็ใช้อาวุธหนักตอบแทน ข้าศึกมีอาวุธเบามาแล้วก็มีอาวุธเบาตอบแทน ข้าศึกมีเครื่องสื่อสารเราก็มีเครื่องสื่อสารเป็นอวตารทัดเทียมกันและมีกำลังเหนือกว่า อย่างนี้เราก็สามารถจะสู้ข้าศึกและชนะข้าศึกได้ข้อนี้ชั้นใด บรรดาพโยคาวจรทั้งหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกับทหารเข้าสู่สงคราม แต่ว่าเราทำสงครามกับกิเลสที่ทำจิตของเราให้มีความทุกข์ ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็จำเป็นที่ต้องใช้กรรมฐานเป็นเครื่องมือเพื่อประหัตประหารข้าศึกให้ถูกต้องก็ได้แก่ พระกรรมฐานที่กำหนดไว้ เราสำหรับวันนี้วันเวลาที่จะกล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็หมดแล้ว ต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา